นาแต้ววางยาฉันเหรอเนี่ย ติดสิติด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  โอ๊ยแล้วตาจะหารถที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไงเนี่ย
แน่ใจเหรอ นายเธอให้ฉันมาหาที่ห้องนอนเนี่ยนะ
ฮะ นายบอกว่าให้เข้าไปเลย
ใบตอง
คุณพ่อคุณพ่อเข้ามาได้ยังไงคะ
ทำไมลูกทำตัวเหลวไหลแบบนี้
พ่อพ่อพ่อคะหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วค่ะพ่อพ่อคือ ใบตองรักเขา ใบตองรักเขาค่ะคุณพ่อใบตองเลยยอมเป็นของเขา เขาสัญญากับใบตองแล้วนะคะว่า เขาจะรับผิดชอบโดยการแต่งงาน คุณพ่อคะ คุณพ่ออนุญาตให้เราแต่งงานกันนะคะ นะคะคุณพ่อ ไม่ต้องขอโทษค่ะให้อภัยเรานะคะคุณพ่อให้อภัยเรานะคุณพ่อ
คุณมีเมียแล้ว มาทำอย่างนี้กับลูกผมได้ยังไง แกเองเหรอไอ้คนสารเลว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ไม่
บัคกะบูอินเตอร์